ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวกับปิ้งปลาข่อใหญ่นะครับผม โอ้ คักเด้อพี่น้อง หอมๆเลยครับ แล้วก็มีแจ่วนะครับผม แล้วก็มีผักสดครับผม พี่น้องครับ มาแซ่บๆคนชนบทครับ แต่ว่าก่อนอื่นคนชนบทก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม คนชนบทขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทนะครับผม คนชนบทขอบคุณหลายๆครับผม มาแซ่บๆคนชนบทครับ ปิ้งปลาข่อใหญ่ ซั่นว่า แซ่บแล้วครับผม ถ้ามักชอบคนชนบทก็อย่าลืมถืกใจกดติดตามให้คนชนบทแหน่เด้อครับผม ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ เอาซั่นแหน่ก็เอาละครับ บรรยากาศแจ่มใสนะครับผม สำหรับมื้อคืนนี้งานลอยกระทง คนมีคู่กะลอยกับคู่นะครับ คนบ่มีคู่กะหาต่อไปครับผม แจ่วพี่น้อง คนชนบทขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ชนบทขอบคุณครับ ก่อนลุยงานนะครับผม อย่างน้อยไม่ผมครับ แซ่บขนาด มา ไปครับ พี่น้อง ไปก่อนส่ำนี้ครับ คนชนบทขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม คนชนบทขอขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ครับ ขอบคุณครับผม เบิ่งกันว่าคนชนบทสิมีหยังออกมาให้พี่น้องติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็ขอไว้ก่อนส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ